เรียนเลขาธิการกอรมน สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงกอรมนขอเรียนชี้แจงสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบดังนี้ ในปีงบประมาณ 2564 สนย.ได้รับงบประมาณตามแผนงานยุทธศาสตร์พัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวมโดยดำเนินโครงการใน 4 กิจกรรมจำนวน 9 โครงการสรุปที่สำคัญดังนี้ การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้จัดประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจำนวน 1 ครั้งและกอรมนภาครวมถึงกอรมนจังหวัดใช้งบประมาณขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาของแผนย่อยด้านการรักษาความมั่นคงภายในประเทศและแผนย่อยด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงด้วยกลไกของคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคและคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดในภาพรวมคิดเป็นร้อยละ 81.22 ในส่วนที่ไม่สามารถปฏิบัติได้เนื่องจากปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ส่งคืนงบประมาณจำนวน 4,100,000 บาทเศษ การบริหารจัดการแผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติได้จัดประชุมพิจารณาโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคและกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจำนวน 5 โครงการดังนี้ 1. โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน 2. โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่จังหวัดสระแก้ว 3. โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย 4. โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและ 5. โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่โป่งน้ำร้อนระยะที่ 2 ทั้งนี้หากหน่วยงานที่รับผิดชอบของงบประมาณโครงการดังกล่าวยืนยันให้การสนับสนุนก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของคณะอนุกรรมการอำนวยการก่อนเสนอให้คณะกรรมการนโยบายพิจารณาอนุมัติโครงการต่อไป โครงการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงได้จัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองหรือหมู่บ้านอพป.เพิ่มเติมจำนวน 96 หมู่บ้านจากเป้าหมายรวมที่กำหนดร้อยละ 30 รวมดำเนินการฝึกและจัดตั้งหมู่บ้านอพป.ถึงสิ้นปีงบประมาณได้ร้อยละ 67.12 ผลสัมฤทธิ์จากการฝึกและจัดตั้งหมู่บ้านอพป.ที่สำคัญได้แก่ประชาชนในหมู่บ้านอพป.ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ปรับกิจกรรมโครงการให้มีความเชื่อมโยงและเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและใช้กลไกหมู่บ้านอพป.เสริมการปฏิบัติอาทิเช่นการจัดตั้งจุดตรวจหรือด่านตรวจในหมู่บ้านหรือชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายแดนเพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองและรวมถึงสกัดกั้นการนำเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ออกนอกประเทศ
การกำกับติดตามและประเมินผล โดยกอรมนภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ได้ใช้บทบาทความเป็นหน่วยงานบูรณาการ ขับเคลื่อนงานด้วยกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และรวมถึงแผนงานและโครงการต่างๆ ในการอำนวยการ ประสาน และสนับสนุนให้ส่วนราชการต่างๆ ในจังหวัดดำเนินการแก้ไขปัญหาความมั่นคงอย่างเป็นระบบตามบทบาทหน้าที่ และสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่จำนวนรวม 2,579 ตำบล เมื่อสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ได้ปรับการดำเนินการสนับสนุนศูนย์อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน โดยปรับเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จัดหาวัสดุป้องกันโรค สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และสนับสนุนการดำเนินงานด้านบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัด และเลขาธิการกอรมน ได้กรุณาอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมจำนวน 20 ล้านบาทเศษ ให้กับกอรมนภาค 1 และกอรมนจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด และกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดหาวัสดุที่จำเป็นในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อโควิด -19 การเสริมสร้างความตระหนักรู้ข้อมูลข่าวสาร ได้ให้ความสำคัญกับการรับรู้และเท่าทันต่อข้อมูลข่าวสาร ในประเด็นที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏไม่มีการบิดเบือน โดยประมวลประเด็นความมั่นคงตามสถานการณ์ในห้วงเวลา และจากข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา หรือผลการประชุมที่สำคัญในทุกเวที การประเมินผลการดำเนินงานของกอรมน ได้จัดชุดติดตามประเมินผลกอรมนภาค 1-4 และ 62 กอรมนจังหวัดเป้าหมาย เพื่อรวบรวมผลการดำเนินงานของหน่วยปฏิบัติงานระดับพื้นที่ การบริหารจัดการตามแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร การปรับปรุงแก้ไขแผนปฏิบัติการและแผนงานต่างๆ การปรับปรุงการจัดโครงสร้างและอัตรากำลัง รวมทั้งเพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้อง และแนวทางการพัฒนาต่อประเด็นปัญหาความมั่นคง และแจ้งให้สำนักฝ่ายอำนวยการหรือศูนย์ประสานการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องรับทราบ และดำเนินการแก้ไขปัญหา สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง ขอจบการชี้แจงแต่เพียงเท่านี้